โอ้ พี่น้องนะฮะ โอ้ เอา นะฮะ มื้อนี้เป็นเมนู ผัดสามสหายครับผม ผัดหนู บ่ต้องอีหยังมากมายดอก โอ้โห ต้องผัดไฟแฮงนะครับ ในการผัดหนูนี่เขาต้องผัดไฟแฮงเลยครับผม เพราะอย่างที่ เพราะมันลดไฟบ่ได้ครับผม <laughs> ผมวันนี้ทาน เอา โอ้ ใส่หนูลงไปครับผม ใส่หนูลงไป เดี๋ยวเราจะนะฮะ คั่วนะครับผม คั่วหนูให้มันสุกเลยนะฮะ คั่วหนูให้สุก เพราะว่าอย่างว่าที่ เพราะว่าหนูเนาะ มันบ่แม่นพวกหมูเห็ดเป็ดไก่นะ เฮ็ดให้สุกไปเลยครับผม นะ เฮ็ดให้สุกไปเลย สุกยากอยู่เด้หนูก็ได้ สุกยากอยู่ สุกยากอยู่ เอา เราต้องเอาใส่น้ำ ใส่น้ำพอให้มันท่วมนะฮะ พอให้มันท่วมเนื้อ ใส่น้ำพอให้มันท่วมเนื้อแล้วก็ปล่อยให้มันฟดครับผม เอา เดี๋ยวเฮาสินะฮะ ปล่อยให้หนูเฮามันฟดอยู่นี่นะฮะ แล้วก็เฮาค่อยสิมาปรุงนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้มันสุกก่อน บ่ต้องอิหยังมากมายครับพี่น้อง เมนูนี้ต้องใจเย็นๆ อย่าใจฮ้อนนะฮะ ถ้าใจฮ้อนนี่พี่น้องได้กินหนูดิบแน่นอนนะฮะ ถ่าครับผม พี่น้องนะฮะ หลังจากที่เฮาคั่วมาสักระยะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็หนูเฮาค่อนข้างที่จะสุกแล้วนะฮะ ค่อนข้างจะสุกแล้ว เอา เดี๋ยวผมจะเติมน้ำอีกหน่อยนึงครับผมนะฮะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงเด้อ เติมน้ำอีกหน่อยนึง ต่อไปนะฮะ เฮาสิมาเอาบักแข้งนะฮะ ที่เฮาเตรียมไว้ครับผม ใส่ลงไปนะครับ บักแข้งใส่ก่อน บักแข้งใส่ก่อน เพราะว่าบักแข้งนี่เดี๋ยวมันสิให้มันสุกพร้อมกันกับหนู 100% นะ บักแข้งใส่ลงไปครับผม นะ บัดนี้เฮาสิมาปรุงครับผม นะ เฮาสิมาปรุงกันเลย พี่น้องว่าพี่จ่า ผัดหนูนี่ เขาเจ้าบ่ใส่กันเด้อ อันน้ำมันหอยนะ สำหรับผมนะฮะ ผมมัก <laughs> ผมรู้สึกว่าผมกินแล้วผมแซ่บนะฮะ ผมกินแล้วผมแซ่บครับผม ผมกินแล้วผมแซ่บ ดังนั้นแล้วผมก็ต้องใส่มัน ผงปรุงรสครับผม ใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปจักหน่อยนึง เอา ขาดบ่ได้นะครับ น้ำตาล บ่แม่นน้ำตาลดอก น้ำอ้อย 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 เอาน้ำอ้อยจัก 3 ช้อน 3 ช้อนชา 3 ช้อนกาแฟไหม หอย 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 ใส่ลงไปหน่อยนึง ใส่ลงไปหน่อยนึงครับผม เติมรสชาตินะครับ สิ่งที่รสชาติเจ้าของมักหั้นนะ เขียว เขียวน้อยเดียว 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 น้ำปลานะฮะ น้ำปลาปาดเดียวเด้อ ปาดเดียว โอเค พอแล้วพี่น้องนะครับ แซ่บนะ แซ่บแล้วเนี่ยนะ บอกเลยว่าแซ่บแล้ว เอา ต่อไปนะฮะ ก็พริกไทยครับผม พริกไทยใส่ลงไป เป็นพริกไทยเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ พริกไทยเม็ดใส่ลงไป บักพริกนะฮะ ใส่ลงไปพร้อม ใส่ลงไปเลยครับผม ใบมะกรูดนะฮะ ใส่ลงไป อันนี้เฮาผัดแบบสูตรแบบกึ่งป่ากึ่งไทยครับผม นะฮะ กึ่งป่ากึ่งไทย คันสิว่าป่าจ๋ากะบ่แม่นนะฮะ คันสิว่าไทยเลยกะบ่แม่น มันกึ่งๆ นะครับ ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ผัดแบบลูกครึ่งครับผม สุดท้ายนะฮะ กะเพราใส่ลงไป เอา สุกแล้วนะฮะ ผัดแบบแห้งๆ โอ้ พี่น้องเรียบร้อยครับผม โอ้ย ผัดเผ็ดหนูนะฮะ ผัดเผ็ดหนูนา แซ่บๆ สูตรฟักครับผม เต็มถ้วยเต็มจาน แซ่บๆ เลยครับผม บ่ต้องอีหยังมากมายดอก เอาใบตองนี่เอาออกโลดละ เอา <laughs> เอาออกเลย สีสันอาจจะบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องนะฮะแต่ว่ารสชาตินี่ผมบอกเลยว่า โอ้ย เต็มปากเต็มคำเลยเนี่ย เอาหลังจากที่มันเป็นอัน ทัพพีแล้วก็กลายเป็นซ้อนไปนะมะ <laughs> กินกับข้าวสวยเด้มื้อนี้พี่น้อง กินกับข้าวสวยข้าวสวย นี่ครับผมตุ้ยใส่แบบเนี่ย ตุ้ยใส่แบบนี้โอ้ โอ้โห ความเผ็ด เผ็ดนำเผ็ดตาม เผ็ดนำเผ็ดตามแล้วก็สุดท้ายด้วยเผ็ด ตอนผมกินเผ็ดเป็นอย่างที่ละ ผมจะสะอึก ผมจะสะอึกก่อน โอ้ยหอม อยากให้พี่น้องมากินน้ำผมเด้ สำหรับพริกแกงนะฮะ ความแซ่บนะ ความแซ่บของพริกแกงพี่น้องนะครับ มันต้องใส่ตัวนี้ ผิวบักขี้หูด ต้องใส่ผิวมัน โอ้ย ถืกอีหยังคักแน่ แต่เนี่ย ผู้ใดจ่มหาผมอะ โอ้ย โอ้ สะอึกพี่น้อง เซานะฮะ บ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับผมนะฮะ Peejaa เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ ผมสะอึกนะ กินบ่แซ่บแล้ว คือเวลาผมกินเผ็ดนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ ผมก็บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยัง สงสัยพี่น้องเว้าพื้นผมนะ มีคนจ่มหาผมนะฮะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวสิไปจวดหลังไมค์นะฮะ เดี๋ยวเซาสะอึกก่อน บ่ต้องอีหยังมากมายดอก สำหรับคลิปนี้ ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงครับผม สวัสดีครับ